สวัสดีครับ กระต่ายน้อยวิเศษมาแล้วครับ อากาศดีมากๆเลย นี่สายแล้วนะคะเนี่ยถึงพาออกมานะคะ ลมเย็นลมแรง พระอาทิตย์อยู่บนยอดพร้าวแล้ว <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นบนยอดพร้าวแล้วนะคะ วิเศษยิ้มอ่ะ วิเศษยิ้มสวยจังเลยลูก ยิ้มหล่อมากเลย วิเศษ ยิ้มหล่อมากเลยดูนะคะเนี่ย ดูหน้ายิ้มของวิเศษนะคะ โอ้ย ยิ้มหล่อมากเลยลูก ดูสิเนี่ย ลมแรง อากาศดีมากๆเลย วิเศษยิ้มหล่อมาก มองหันมองไปมานะคะดู นี่ใครอยู่ข้างนี่ ใคร โอ้ย นั่งกันจะจ้องมองมองเหรอลูก เอาที่นอนมากัดหมดเลย ที่นอนของปีโป้มากัดหมดเลย แสบมากสามใบเถา วิเศษยิ้มสวย หน้าวิเศษยิ้มมากเลยลูก เก่งมากเลยดูสิเนี่ย ดูอากาศนะคะ บรรยากาศ ลมเย็นๆนะคะ เอฟ ซี หลายท่านอิจฉา อิจฉาวิเศษ <laughs> อิจฉาวิเศษที่วิเศษเนี่ย ที่วิเศษเนี่ยได้อยู่บรรยากาศดีๆนะคะ อยู่บรรยากาศดีๆ เชื่อไหมว่าเมื่อคืนนี้เด็กๆเนี่ย เมื่อคืนลมแรงแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เด็กๆนี่วิ่งกัน โอ้โห แบบ คึกคักอ่ะ เด็กๆ สงสัยเด็กๆชอบอากาศหนาวนะคะ เขาวิ่งกันแบบคึกคัก วิ่งกันแบบโอ้ยบ้านนี่แทบจะพังเลยนะคะ วิ่งกันสนุกสนาน เมื่อคืนเนี่ยดึกแล้วนะคะ แม่เกียงก็ขนาดแม่เกียงกำลังจะนอนนะ ยังได้ยินเสียงโคมคามโคมคามวิ่งกัน โอ้ย ไอ้ที่ปูไว้นี่เละเทะกันหมดเลยนะคะ เขาคึกคักกันมากเลยเมื่อคืนนี้ บรรยากาศดีไงเขาเลยแบบว่า ชอบมั้ง แมว แมว แมวกับหมานี่ชอบอากาศหนาวนะคะ ไอ้เจ้าสามใบเถาก็เหมือนกัน คึกคักเล่นกันนะคะ วิเศษมาแล้วข้าวใหม่ออกมามั่ง อ่า เอฟ ซี บอกว่าให้เอาข้าวใหม่ออกมาบ้าง เดี๋ยวข้าวใหม่มาด้วยนะคะ อุ้มได้ทีละคน <laughs> มีกระเป๋านะคะ แต่ว่าใส่กระเป๋าแล้วสงสารวิเศษนะคะ เขาแบบห่อจนเกินไปก็เลยยังไม่ได้ใส่เขานะคะ อุ้มเอาอย่างนี้นะคะ หน้ายิ้ม หน้าเขายิ้มมากเลย คนเก่งของเรา ไปแล้วน้องข้าวใหม่เข้ามามั่ง น้องข้าวใหม่มามั่งนะ บรรยากาศดีดีกับแดดอ่อนๆ ตากแดดก่อน สายแล้วก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะแดดนะ ไม่ร้อนนะคะ ที่บ้านนี้มอบแต่ความสุขกับความรักนะครับ มีแต่ความสุขกับความรักครับ ดูยอดมะพร้าวนะคะ ปลิวว่อนเลย กับหน้าวิเศษที่ยิ้ม <laughs> พาไปดู ป่าอ้อยก่อน ป่าอ้อย ป่าอ้อยของวิเศษ หญ้าหรืออ้อยก็ช่างแต่เรียกอ้อยแล้วกัน <laughs> ป่าอ้อยของวิเศษ นี่บรรยากาศป่าอ้อย บรรยากาศป่าอ้อยของวิเศษครับ ลมเย็นๆ หมาตัวเล็กแม่เกียงป้อนข้าวไปแล้วนะคะ วันสองวันเนี่ยแม่เกียงทดลองใช้น้ำมันพิมพิลาทาท้องให้เจ้าหมาตัวเล็กนะคะ วันนี้เงียบกริบเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็เงียบกริบเลยนะคะ วันก่อนนี่เอ่อก่อนนู่นน่ะยังร้องมากอยู่เลยนะคะ ตั้งแต่แม่เกียงทดลองใช้น้ำมันพิมพิลาทาท้องทาคอให้เขานะคะ กินข้าวไปเงียบกริบเลยนะคะ ขอให้ได้ผลนะคะ ขอให้น้ำมันพิมพิลาเนี่ยช่วยชีวิตของหมาตัวเล็กได้ผลนะคะ ตอนนี้เขาเข้าไปนอนแล้วนะคะ นอนที่นอน ใส่เสื้อให้แล้วก็นอนที่นอนนะคะ นอนที่นอนอุ่นๆนะคะ จ้าเอ๋ใครบ้างใครบ้างข้าวสุก ข้าวสุกข้าวนึ่ง ผักกาดกะหล่ำ อยู่กันเต็มเลยแม่ไฟเด็กๆมาตากแดดตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีแดดฝั่งทางนี้จะมีแดดนะคะเด็กๆจะออกมาตากแดดกัน บรรยากาศดีมากๆเลย ดีมากๆเลย โอ้ยดีจังเลยลูกดีจังดีจังดีจัง ดีจังดีจัง <laughs> จะไปไหนจะไปไหนดิ้นดิ้นดิ้น <laughs> ทำขาดิ้นดิ้นจะไปไหนลูก ฮะจะออกไปเดินแล้วเหรอจะออกไปเดินเหรอ ฮะ ทำขาดิ้นดิ้นจะออกไปเดินมั้ง พิเศษอยู่กับบรรยากาศไหนก็น่ารัก เดี๋ยวไปเอาข้าวใหม่มามั่งนะคะ จะเอ๋ข้าวใหม่มาแล้ว ข้าวใหม่กับป่าอ้อย <laughs> ข้าวใหม่ครับ สงสัยเหรอลูกลมแรงมากเลยลูกดูนั่นน่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ กับบรรยากาศป่าอ้อย มีต้นมะพร้าว อยู่ไกลๆหน่อยนึงเฮ้ยข้าวใหม่น่ารักมากเลยลูก เหมือนตุ๊กตาเลยลูก ไม่ ไม่น่ารักมากเลย ตุ๊กตาน้อยของแม่ เขาคงสงสัยนะคะตรงนี้เขาไม่เคยมา แต่เขามานั่งแค่ห้องนี้นะคะห้องชมวิวข้างๆนี้เขามานั่งตลอดเลยนะแต่ว่าข้างนอกทางนี้เขาไม่เคยมานะคะ ตุ๊กตาน้อยของเรานะคะน่ารักมากๆเลย ตุ๊กตาใหม่ๆ ตื่นเต้น ตื่นเต้น <laughs> ว่าไงลูก ฟักทองแตงร้านพ่อใหญ่ นี่ชม พ่อใหญ่ ครับ ครับ ฟักทองแตงร้านพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ย หล่อมากเลย จ้าเอ๋พ่อยาย ฟักทอง แตงร้าน จ้าเอ๋ ทำอะไรลูก ทำอะไรกัน ฮะ ครับ ครับผม ครับ มาดูใครนี่ ปังปังข้าวหลามอยู่ไหนลูก ปังปังข้าวหลามมาลูกมา ข้าวหลามจ๋า จ้าเอ๋ข้าวหลามเหรอคะ จ้า ข้าวหลามเหรอคะ ปังปังเดี๋ยวแม่ไปหานะลูก เดี๋ยวแม่ไปหานะ มาดูฝั่งนี้สิ ดูฝั่งนี้เล่นอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันเด็กๆ โอ้ยมองไม่เห็นชัด เด็กๆ อ่ะดูอย่างนี้แล้วกันเนาะ อย่างนี้ชัดกว่า เด็กๆเล่นอะไรกัน สนุกสนานกันใหญ่ห้องทางนี้นะคะ บรรยากาศ ข้าวใหม่โวยวายแล้ว <laughs> ข้าวใหม่ไม่อยากอยู่แล้วโวยวายแล้ว <laughs> แค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ